ด่วนอัยการจังหวัดนนทบุรีแถลงสั่งฟ้องคนบนเรือ ล่าสุดวันนี้ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเช้าทางด้านอัยการจังหวัดนนทบุรีได้ออกมาแถลงเรื่องการสั่งฟ้องคนบนเรือในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา โดยข้อหาหลักคือการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งข้อหานี้ถูกคำสั่งฟ้องทุกคน ยกเว้นนายเอมที่ไม่ได้อยู่บนเรือโดยทางด้านปอนั้นถูกสั่งฟ้องแจ้งความเท็จ ขับเรือโดยไม่มีอนุญาต เทสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ และเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท คนที่สองโรเบิร์ต ใช้เรือที่มีใบอนุญาตหมดอายุ ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต เทสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ คนที่สามแซนวิสาพัฒน์ถูกสั่งฟ้องเพียงข้อหาเดียว ผิดฐานประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคนที่สี่จ๊อบ ช่วยเหลือไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ หรือว่าได้รับโทษน้อย และเททิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ คนที่ห้ากระติก แจ้งความอันเป็นเท็จ และช่วยให้ผู้อื่นไม่ให้รับโทษ หรือว่ารับโทษน้อย คนที่หกนายเอม ถูกสั่งฟ้องสองข้อหา ข้อหาใช้ผู้อื่นแจ้งความเท็จ และช่วยไม่ให้ผู้อื่นต้องได้รับโทษ หรือว่ารับโทษน้อย